ลุ้นเบิ่ง
ถุยแล้ว
น่าจะเป็นปลาขมอน โอ้ปลาขาวเว้ย เลย มันลอยมาเกาะเอาได้ได้
อืม อืม
โอ้ปลาถือเบ็ดอันนี้ก็มีนะฮะ เกาะทางนอกพี่ไม่ได้เกาะป่ามันเลย สบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี หมดสุขุสุคน วันนี้ก็ มาพบมาพอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาพยายามโต้ง ว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้งเมื่อคืนนะ ตอนโอ้ตกหลายเมื่อคืนนี้นะนี่เมื่อเช้านี่ก็น้ำขึ้น โอ้ น้ำขึ้นฮอดทุ่งพี่เมื่อเช้านี่นะ พยายามโต้งเมื่อเช้านี่ก็ น้ำจมเลยนะ ก็ไม่ได้เอา ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะเพราะว่าย่านโทรศัพท์ตกน้ำ ป่าก็มีถือด้วยเช้านี่กะ นี่ก็ไปลุ้นเบิ่งอีกมันนี่กะ ว่ามันสิถือบ่ น้ำก็ ตัวลายก็เมื่อวานนะเมื่อวานนี้เฮามากลางโต้งกะน้ำกะยังมีลายได้ นี่ มื้อนี้นะถือว่าโอ้โอเคเลยมื้อนี้ มาลุ้นเบิ่งนะ
จับแล้วใครจะคนจับกันต้องลงน้ำ
โอ้ ก็ตัวน้ำนะ
ทางละนึง
อื้อหือน่ะปลานะ
เออลืมเอาถุงยางห่อมาเนาะ
ปลาลอยเชี่ยวอยู่ปลายนะ
อืม
เอาตุ้งพยายามโต้งแล้วแล้วไปย้ายย้ายนะ ย้ายใส่มาเชื่ออยู่นี่ พอเห็นปลาลายเดี๋ยวนี้นะเช้านี้นะ
ลืม ลืมถุงยางมาห่อโทษเลย
น้ำมันก็ลายมาเช้าเลยนะแต่ว่าตอนนี้ก็ทั่วน้ำลงไงล่ะ พายนี่ก็คาดเลยพายแล้วเจ้าพายนี่ เจอก้นพายละ นี่ หอยกี้ก็ลายนะหอยกี้ก็เช่มกรุกกระเด้อยู่นะฮะ เออตัวหอยกี้ทั้งหมดนี่ โอ้นี่ หอยกี้นะ นี่ แถวนี้ละหอยกี้ลายได้ภายนะ นี่ หอยกี้นะทุกคนหอยกี้ทุกคน ตอนนี้ก็มาฮอดโต้งเรียบร้อยแล้วนะโต้งนี่นะมาเมื่อเช้านี่นะมีเห็นเลยน้ำลึกหมดนี่น้ำจะฮอดบ้านค่อยยืนพี่เลยน้ำซัดแห้งเมื่อเช้านี่นะมีแต่ขี้เหนียวทั้งหมดตัวปลายังมีท่านร่วมมาวันนี้อ่ะวันนี้ก็สิลุ้นมึงนี่นะยามึงก่อนมันซื้ออยู่บ่ละอ่ะลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกันปลาก็ได้น้อยๆนึงนะพอมันรู้ลูกไปแปลงแล้วกินนี่แปลงเอาขี้เหนียวออกละปลาได้น้อยๆนึงปลาก็ได้นี่ได้ช่ำนี้ละวันนี้ก็เลาะพยายามใส่ก่อนบัดนี้ยามซ้อนก่อนพยายามซ้อนแล้วก็มาลุ้นกันอีกเถอะเถอะมันถืออีนะว่าเฮาปลดแล้วล่ะแปลงแล้วล่ะมันรู้ก็เฮ็ดใหม่ละเดี๋ยวเฮามาลุ้นมึงใส่เฮาเนาะว่ามันสิถืออยู่บ่ย้ายมาแต่ว่าเสื้ออยู่พุ่นมันมันดินลุแล้วบนพุ่นมันดินน้ำโตนเลยว่าน้ำเสื้อนี่ป่าขึ้นน่าจะลงอ่ะคืออยู่ที่มันนี่นี่ถืออยู่เลยเออเชื่ออยู่นะเดี๋ยวจะเพาะอยู่บนก่อนนี่โอ้นี่นะข้างไรข้างไรมันอยู่มันอยู่ลุ้นเบิ่งใช่ตัวนี้ก่อนเอามันสิมานบ่น้ำจะไหลลงแห้งแล้วน้ำเส สองสามตัว ปลาน่าจะบ่ทันลงนะ เข้าไปก่อน ปลาที่ใส่นะ โอ้สองสามตัวพี่น้องเอ้ย นี่นะ ดูว่ามื้อแลงพุ่นบ่ปลาลงเนาะ ตอนนี้ก็คือปลาก็น้อยๆนึง ยามโต่งยามไส้มาแล้วก็ เฮ็ดเวะก่อนบัดนี้ ก้นโพนอีกก่อน มันยังแล้วเอาให้มันแล้วสิ เฮ็ดเวะไปนำ หากินไปนำ นะตอนนี้ก็ถือว่า งาน ก้นโพน ก็ถือว่าสำเร็จแล้วได้ นี่ กว้างเติบได้พี่น้องเอ้ยโห ปูมาคิด คือจะได้ลายอยู่แล้วปูมาคิดเจอ นี่ โอ้ กะสีเลาะพยายามใส่คือเก้า ยามเบ็ดพร้อมได้วันนี้นะเชื่อเบ็ดพร้อม ยามใส่ยามเบ็ดเลาะมือวันนี้นะ โต้งกะยามอีรอบสองเลาะมือเลย ไปแล้วก็ คืออะไรนะฮะ ปลาเข่ง น้ำลายเด้ มื้อนี้นะ ฝนตกน้ำท่วมเลยมื้อนี้นะ นี่ ปลาเค็งอันนี้นะ วันนี้ก็ลุ้นไปพุ่นละวันนี้นะลุ้นหลังต่อไปอีก เจอเบ็ดน้ำ เรียบร้อย
อันนี้ก็ถือได้ท่านผู้ชมเว้ยน่ะฮะ ปลาปีแดม
โอ้ปลาขมิ้นบ่นี่เหรอ
ปลาปีแดม
โอ้ลุ้นเบิ่ง
ถือแล้ว
น่าจะเป็นปลาขมอน โอ้ปลาขาวเว้ย มันลอยมาเกาะเอาได้ได้
อืม อืม
โอ้ปลาถือเบ็ดอันนี้ก็มีนะฮะ เกาะทางนอกที่ไม่ได้เกาะปลามันเลย นะอยู่ประมาณละนี่กะ อ่ะวันนี้ก็ลุ้นต่อไปอีกวันนี้ก็ได้ เห็นมาละ น่าจะเป็นกระปูอันนี้นะ ว้าย หมด ไป อันนี้รอบ รอบสองมันคุณคำมันรอบสองเราวงมันเราที่บ่ มีถือปลาเลอได้ คือปลามีมีนี่ ฮะ นี่นี่ตัวใหญ่ในตัวนึงนี่ โอ้หากระทือได้นี่ เบิ่งปลาเฮาได้มาก็ได้กันมีหลายไปเลยดอก นี่ นี่ มีได้หลายปลาเลิกอะพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยนะฮะ ปลาตัวใหญ่กะ นี่ ปลากะเก็ดร้อนเว้ย ตัวเก็ดร้อนนี่ถือจิบเด้ ถือเบ็ดกระชองสามโตนะ สองโตว่ะ นี่เลอะแล้วแล้วก็ ปลาอันนี้ทั้งหมดปลาคอปลาดุก กะยังมีท่านลงได้ นี่ปลาเค็งตัวหนึ่งชองโตเนี่ยถือเบ็ดนี่นะ โอ้ยฝนก็จะตกแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็คือสิได้จบเพียงเท่านี้ละ ก็ขอขอบคุณขอบใจที่รับชมคลิปของบ่าวยาแต่ต้นจนจบ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิปิดก่อนฝนจะตกฟ้าดังนะฟ้ามาเริ่มเมื่อกี้นี้ก็ได้ ปิดก่อนปิดโทรศัพท์ไว้ก่อน